ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องหลังจากที่ทางคุณแพรวพราวได้โพสต์สิ่งนี้เนาะพี่น้องเนาะทางเพจดังก็โพสต์แบบนี้ทันทีพี่น้องอ่าในส่วนของที่ทางคุณแพรวพราวได้โพสต์นั้นพี่น้องเพิ่นได้อ่าเว้าถึงว่าในส่วนของสถานการณ์อ่าหน้าเวทีนั่นแหละพี่น้องส่งพลังและกำลังใจให้ทีมงานทุกคน ฝนตกพื้นแฉะเละทั้งสนามว่าซั่นว่า บนเวทีก็ลื่นแต่การทำงานมันก็มีอุปสรรคบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาว่าซั่นว่าพี่น้อง ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง แต่ทีมเบื้องหลังหนักสุดๆวันนี้ เคียงข้างกันสู้ๆนะคะว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องหลังจากที่ทางโพสต์ของทางคุณแพรวพราวได้โพสต์ข้อความดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะในส่วนของทางเพจของทางคุณอ่าเลดี้พรทิพย์เพิ่นกับโพสต์คือกันพี่น้องอ่าบอกว่าแขกรับเชิญมาก็แล้ว ลูกมาก็แล้วยังไม่ช่วยว่าซั่นว่า ดูสภาพความตกต่ำของจุดๆๆด้วยว่ามันขนาดไหนว่าซั่นว่า เพิ่นก็บอกอีกว่า สังคมเขารับไม่ได้กับพฤติกรรมของคนอย่างจุดๆๆค่ะว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของโพสต์เนาะพี่น้องเนาะทำเอาทางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเนาะพี่น้องอ่าบ่ว่าสิเป็นในส่วนของโพสต์ทางคุณแพรวพราวที่ได้โพสต์นั้นเนาะทาง เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาส่งกำลังใจรัวๆบอกว่าเข้าใจเลยสถานการณ์แบบนี้อ่าบ่ว่าสิเป็นวงใดก็คือต้องสู้กันต่อไปว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ก็สิมีในส่วนของบางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะพูดถึงในส่วนของที่เอาน้องนาริตะมาบนเวที แล้วในตอนนี้เป็นในส่วนของช่วงหน้าฝน ฝนตก บอกว่าสงสารน้องบ่ต้องเอาน้องไปดอกประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของที่ทางอ่าเพจที่ทาง Lady พรทิพย์ได้โพสต์ไว้ก็สิมีในส่วนของทาง เอฟ ซี ของทางอ่าเพิ่นได้เข้าไปคอมเมนต์เว้าถึงเรื่องนี้ทันทีละบอกว่าเบิดเวลาของนางแล้วว่าซั่นว่า มันดันทุลังคิดว่าเจ้าของเจ๋งว่าซั่นว่า นี่ละกรรมติดจรวดผิดศีลผิดคายอ้อมิหนำซ้ำยังไปขึ้นรับครูพ่อแก่ลิเกอีกว่าซั่นว่าอ่าคอมเมนต์นี้บอกว่าเกิดมาเฒ่าปานนี้หาแต่เคยเห็นนางอันนี้ละแหกคอกว่าหมู่ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของคอมเมนต์ของทางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ในเพจของทางคุณเลดี้กันเนาะพี่น้องเนาะบางท่านก็บอกว่าเวรกรรมเริ่มทำงาน อีพอพอยุบวงไปเลยนะว่าซั่นว่าพี่น้อง หลายคอมเมนต์หลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันบอกว่าหมดเวลาของนางแล้วประมาณนี้ละพี่น้อง แล้วก็บอกว่าถึงกาละอวสานของวงนับถอยหลังได้เลยว่าซั่นว่า ไม่เพียงแค่นั้นพี่น้องในส่วนของ เอฟ ซี คุณแพรวพราวก็เข้าไปฟาดเดือดกลับเนาะพี่น้องเนาะบอกว่าเขาดังไม่ดังเขาไปหนักหัวพวกมึงส่วนไหนว่าซั่นว่า เขาจะมีผัวใหม่เขาไม่ได้หนักหัวพวกมึงหรอกว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะก็บอกว่าในส่วนของอ่าที่ เป็น เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็รักผู้ใหญ่บ้านนะ แต่ไม่อยากให้ไปว่าเขาต่างคนต่างทำงานดีกว่า ถ้างานไหนคนดูโตเกียวน้อยเขาจะเข้ามาด่า ว่าซั่นว่าพี่น้อง เอาบัดนี้พี่น้อง พี่น้องคิดเห็นกันจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่พี่น้อง เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อ สวัสดีจ้า